คำถามนี้ บอกตรงๆนะว่าตอนแรกที่พี่ได้ยินเนี่ยพี่สตันไปเลยแป๊บหนึ่งว่าเฮ้ยเออว่ะ ไม่เคยมีใครถามพี่แบบนี้เลยอยากให้เพื่อนๆที่ฟังคลิปอยู่ลองคอมเมนต์มาข้างใต้ inbox ดูนะคะว่าคิดเห็นยังไงแต่สำหรับพี่แล้วพี่คิดว่าไม่น่าจะผิดนะเพราะว่าการที่เราเลื่อนตำแหน่งให้ใครเราก็มีความรักเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะเราก็อยากให้เขาได้ดีเราอยากเห็นอนาคตที่ดีของเขาแต่ประเด็นไม่น่าจะอยู่เรื่องความรักหรอกค่ะประเด็นน่าจะอยู่เรื่องความพร้อมมากกว่าว่าเขาพร้อมไหมมีความสามารถเพียงพอไหมที่จะรับตำแหน่งที่สูงขึ้นมีความสามารถเพียงพอที่จะรับผิดชอบผลที่ตามมาจากการเลื่อนตำแหน่งตรงนั้นหรือเปล่าถ้าเขายังไม่มีความพร้อมมากพออันนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องพัฒนาเขาให้พร้อมอันนี้แหละค่ะที่เป็นจุดสำคัญเพราะว่าถ้าเราโปรโมทเขาไปโดยที่เขายังไม่พร้อมมันเหมือนเราทำลายเขามากกว่าและความรักของเราก็จะไม่เกิด พี่ก็เลยอยากฝากตรงนี้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วพี่ไม่อยากให้มันลงในสุภาษิตที่ว่าพ่อแม่รังแกฉันเนาะก็ฝากทุกท่านไว้เท่านี้ค่ะ